เออ มีคนมายามเบ็ดผมอีหลีครับ เพราะว่าเบ็ดคือขาดหลายหลายหลังเลยครับ บักช่อน โอ้ ครับ โอ้ไข่เต็มท้องครับปลามิตรแม่ไข่เลยครับเบิ่งเอาพี่น้องเรียนใหญ่นะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่า มันบ่ค่อยหล่อนดีครับทีละน้อยมันผมว่ามันหล่อนไวครับ
ตอนเช้าก็ปลาดุกรุดสองไม่เช้านี่กำลังเกี้ยวขึ้นมาแล้วปลาดุกรุดสองปลาดุก
ได้ยินเสียงฝนบ่ครับ ฝนมาตกตอนเช้าครับกำลังมาเลยไม่ขาวพ่นมาเลยครับผม สวัสดีครับผมนะครับผมพามาใส่เบ็ดที่เก่านะครับเนี่ยก็เป็นเนี่ยใส่เดือนนะครับไม้นี่จะเป็นอีกไม้หนึ่งที่เขาจะล่องในมือนี้ครับ แล้วก็เป็นดวงเบ็ดของจีนนะครับสองแบบเลยนะครับ เป็นแบบงอ กับแบบโค้งครับ นะที่ รายการครับเคยไปล่องแล้วปลาบ่ค่อยหลุดนะครับเด้อทดสอบเบิ่งได้พี่น้องเด้อนะครับ เอาผมใส่เลยครับตอนนี้ประมาณเกือบหาโมงแล้วครับ น้ำมาท่านนี่หลายครับพ่อ เคี่ยง แข้งเนี่ยนะครับ เต็มที่ มื้อนี้ใส่ใส่เดือนครับ ใช้สีเดือนใหญ่นะครับเพราะว่าอย่างเพราะว่า มันบ่ค่อยหล่อนดีครับสีน้อยมันผมว่ามันหล่อนไวครับ เดือนใหญ่นะครับ ครับเข้าสู่การยามเบ็ดตอนค่ำครับ ยามมาได้หลายหลังแล้วครับแต่ว่าก็ถืออยู่แต่ว่าบ่ได้ทายครับมาเบิ่งหลังนี้มันติดปลาดุกครับ เบิ่งจะเอาอะไรบ่ครับพันหญ้าครับพันนี้ครับ โอ้โห ดินแห้งขนาด เรียบร้อยครับ หลุดพอดี ตัวปลาครับหลุดพอดีนะครับเนี่ย ปลาดุกหน้าใส่สวยๆเลยครับรุ่นนี้ก็ ห้าตัวบ่ห้าหกตัวโลสวยๆเลยครับนี่ครับ เอาเรียบร้อยครับอู้ถือว่าแม่ไข่หรือมั้งครับเนี่ย นะครับ นี่เป็นเบ็ดแบบโบราณครับหลังนี้ครับ เบ็ดตะกัวครับเนี่ยโอ้ง่อง่ายดี นะครับ แต่สายที่ใส่นี่เป็นสาย พี อี นะครับ สาย พี อี ถือว่าทนทานเลยเหรอครับสาย พี อี เห็นไหมครับเหนียวครับ หลังนี้หลังนึงครับดินครับ ปลาอย่างครับปลาคอปลาดุกครับ อู้ปลาดุกครับปลาดุกอีกแล้ว เบิ่งใกล้ๆครับ ครับ ดินแห้งอีดีครับ โอ้ไข่เต็มท้องครับปลามิตรแม่ไข่เลยครับเบิ่งเอาพี่น้อง ครับ โอ้ถือเบ็ดตัวนี้ก็หลอดยากครับเบ็ดแบบงอครับหลังนี้ นะครับ หลังนี้ถือปลาไหลครับดึงไม่ไหมเลยครับนี่อยู่บ่น้อยเนาะเอาได้บ่น้อยเนาะครับ โอ้พันกองเขามันลุยครับ ผมก็ถือครับเนี่ย อืมดึงขาดได้ครับเนี่ย เอามันถือบ่ได้เนาะเพราะปลาไหลมันแห้งขนาดครับ หลังนี้โดนแล้วครับว่ามันบ่ถือพี่น้องครับ นึกว่าเฝ้าเนาะถือเสือป่ะครับ ปลาดุกปลาดุกมันตายเลยดิครับ โอ้โหเรียบร้อยครับ ครับจมน้ำครับ ใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลยครับเนี่ย ไข่น่าจะเต็มท้องเหมือนเดิมครับ หลังนี้ก็ดินแล้วก็แดดครับเป็นปลาเข็งอย่างสันดินะครับ ปลาดุกอีกแล้วครับ ดูอีกแล้วปลาดุกอีกแล้ว คือ ดุกอีกตัวครับ ปลาดุกตัวงามเลยนะครับหมายนี่เป็นหมายที่ ปลาดุกหลายกว่าปลาคอนะผมว่านะครับ เพราะว่าอย่างเพราะว่าเขาบ่ได้ปลาคอนะครับเขาได้แต่ปลาดุกล้วนๆเลยครับนี่ครับปลาคอ ตัวสองตัวเป็นปลาคอหน่อยครับนี่เอางามครับ นะครับเสียบฉีกเดียนผมเสียบแบบนี้เลยครับ เพราะว่าให้มันดินได้เนาะนะครับเป็นฉีกเดียนใหญ่ครับ ฉีกละหน่อยเพราะมันหล่อนไว้ครับบอกหอยหลายครับไม้นี่ครับ งาม มุนปุยครับเนี่ย โอ้ปลาปลาไหลไงครับ ตัวปลาไหลครับ เรียบร้อยครับโอ้โห ปลาไหลไงครับ งามอีหลีครับตัวนี้ เตี้ยครับ รุ่นจะประมาณ สี่ตัวกิโลได้ครับ ตึกตึกตักตักครับหลังนี้ เข็งว่า โอ้โหดุอีกแล้วครับ ดุอีกแล้ว ครับ สวยเลยครับตัวนี้ ครับปลาดุกอีกแล้ว ครับ สวยๆครับ พี่ตะลุ่นไก่เคี่ยงกันเลยครับโอ้ตัวนี้กินเลิกขนาดครับมันอาจจะหลุดทอดมือเสาเลยครับ ที่ เรียบร้อยครับ แม่ดินแห้งเลยครับอันนี้ครับ นกติดให้อย่างครับ โอ้โห บกช่อนครับบกช่อน โอ้ ครับ เดี๋ยวเก็บจังหน่อยครับ โอ้ใส่ไงใส่ไงครับใส่ไงหลังนี่ เออครับโอ้โห ดึงสู่แห้งครับ โอ้โหดูตัวปลาครับ ดูตัวปลาครับ โอ้โหไงนะครับ ถือเบ็ดงอครับนี่รุดยากครับแบบนี้มันเป็นเบ็ด เบ็ดใหญ่นะครับเนาะดวงเบ็ดมันใหญ่ครับ ช่อนใหญ่ครับ อันนี้ต้องใส่ถุงก่อนนะครับเปียตัว ครับ ใส่ถุงก่อนค่อยปลดครับแบบนี้ เรียบร้อยครับ นี่ครับดวงเบ็ดเท่าเหมือนเดิมครับเบ็ดแบบง้อครับเบ็ดจีน นี่ เขาว่าซีโร่หาโร่ก็เอาอยู่ครับเบ็ดแบบนี้ หลังข้างหน้าดินนี่แหละครับ ดินนี่แหละครับปลาอย่างเด้อบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับอู้นี่ก็น่าจะเป็นปลาคอครับ คอครับปลาคอไง โอ้โห ใส่สวยครับตัวนี้ ใส่สวยอีกแล้วครับ ตัวนี้ใส่งามครับ บ่ซ้ำตัววังหันตะบากันไงครับนี่ เบิ่งครับนี่คือเงี้ยขี่กระเดียนเหรอครับ นี่อีกตัวครับ เบ็ดเกาะอีกน้อยเดียวครับ นิดเดียวเนี่ย นี่ โอ้ตัวที่สองครับ เมื่อกี้ติดสองหลังหลวดเลยนะครับ ฟังเดียวกันนะครับ สองหลังหลวดเลยนะครับ ยามไปเลยครับเบ็ดเท่าไก่เป็นละหรืออยู่มันจะสิบกว่าหลังครับ ทางนี้ก็ต้องเติมเงี้ยครับ นี่ถือว่าเขาน้อยครับเนี่ย ว่ามันบ่ถือครับนี่มันตัวน้อยครับอีหลีครับเนี่ย ใส่หนึ่งโปรตีนนะครับ หลังนี่ตึกตึกตักตักแล้วครับเนี่ยแต่ว่าบ่แห้งครับเป็นปลาอย่าง อู้ช่อนสวยครับ ช่อนสวยครับ ครับใส่เป็นปลาไม้ หัวปีครับเป็นปลาปีนี้ครับเนี่ยแต่เป็นปลาเพื่อนว่า ปลาไม้หัวปีครับนี่รุ่นนี้แหละครับหลายครับนี่ น่าจะเป็น ถ้าถ้าเงี้ยเขียดเนี่ยผมว่าจะกินดีกันแหละครับ โดนปลาคอยครับเออปลาคอกินขี้เดียนรอบเด็กครับ นะครับ นี่ ตัวนี้ก็ตัวงามครับ เจ็ดตัวโล บักขาดครับรุ่นนี้สวยๆครับ โอ้หมานี่ดีครับรอบนี้ครับรอบที่สอง รอบแรกเป็นรอบยามกลับครับ ยามกลับมันบ่ค่อยถือหรอกครับ ก็ถือว่าเป็นรอบแรกแล้วเนาะรอบนี้เนาะเพราะว่าเขายามกลับครับรอบนั้น เอานี่สวยๆครับ รอบนี้เป็นโลแล้วครับนี่ น่าเป็นกิโลแล้วครับ ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับ หมอกหนาหนาเลยครับสำหรับเช้านี้ครับเบิ่งครับหมอกหนาหมอกเปียกเบิดครับบ่รู้ว่าฝนสิตกแห้งบ่แห้งครับแบบนี้ นะครับพาพี่น้องมายามเบ็ดเบิ่งนะครับเดี๋ยวเก็บตอนเช้าตั้งแต่ตีห้าครึ่งครับ เมื่อคืนได้ไปก็ หลายครับ ประมาณจัก สามโลเนาะบ่ขาดนะครับ ปลาคอใหญ่แล้วก็ปลาดุกปลาดุกเจ็ดโตบ่ครับปลาดุกเจ็ดโต อ่ะเก็บเตานี้มีความหมานบ่นะครับ เนี่ยก็หล่อนหลายครับบอกหอยหลายครับที่เก็บไปเรื่อยๆแล้วครับหลังได้ถือเข้าติดท่าให้เบิ้งคือเก่าครับ อ่ะเก็บไปครับ หลังนี้ถือปลาดุกครับ โอ้ยยังไม่ทันตายครับ ของหยาต้น เรียบร้อยครับ มีแต่ปลาดุกหน้าเลยนะครับเป็นปลาดุกเอ็น นะครับ นะครับปลาดุกนาล้วนๆเลยครับ เบ็ดเบ็ดพวกนี้ก็ดีครับนี่ยังสีวานะครับเบ็ดแบบงอครับ นะครับดุกหน้าล้วนๆเลยครับเมื่อคืนได้ไปเจ็ดแต้มนะครับแบบนี้ครับ เดี๋ยวยินเสียงปลาดินครับ บัวรถมันตาถือเบ็ดนึก ปลาบ่อนเองว่าจ้าครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกันได้ครับ เก็บหลังนี้ไม่โดน เสียงมันดังอยู่แถวๆก็ หลังนี้ก็ไม่โดน ถือปลาครับถือปลา เก็บตอนนั้นครับ ถือปลาครับถือปลา พี่ บัวบัวอยู่นี่ครับ ปลาแล้วถือปลาโอ้ดูมือแห้งครับ เดี๋ยวเก็บเตียงน้อยครับเนี่ย เฮ้ยหลุด อู้ปลามันกินกันครับ เนี่ยปลาปลาคอใหญ่มันกินปลาคอน้อยครับว่าหันนี่ นี่ครับเบิ้งว่ะมันขาบปลาคอใหญ่ปลาคอน้อยครับเบิ้งว่ากินมาเบิดโตเลย นี่ครับโอ้โหเอาบ่ทันครับ เป็นติดเบ็ดดวงหน่อยซ้ำมันบ่บ่อยู่ซั่นเหรอครับเบิ้ง โอ้น่าจะได้ครับน่าจะรุ่น ตัวใหญ่แบบเมื่อคืนนี่ครับใส่โล่เหรอผมว่า ได้ยินเสียงฝนมาครับ ฝนมาตกตอนเช้าครับกำลังมาเลยไม่ขาวพ่นมาเลยครับพุ่น เราจะได้หยุดการถ่ายทำไปก่อนนะครับเขาจะเก็บแบบความเร็วสูงเลยครับ มองลบกับบ่มีครับมีเป็นปลาต้นไม้ครับนี่ ขอเก็บตัวหน่อยครับฝนมาฮอดแล้ว ครับฝนเริ่มซาๆแล้วครับตกแป๊บหนึ่งหลังนี้มาโดนปลาครับต่อเลยเฮ้า ดึงดึงดึงยมยมครับ ตัวปลาครับ โอ้ช่อนครับไอช่อนไอช่อนช่อนช่อน นั่นนั่นนั่น ช่อนใหญ่สวยครับ เออแห้งดีครับดึงสู่เบ็ดอ่ะ เรียบร้อยโอ้โห ใส่เหมือนขึ้นเลยครับ ใส่เดือนก็เหมือนขึ้นเลยครับนี่ น่าจะมีแต่รุ่นนี่แหละครับที่เมื่อกี้มันกินใน ปลาตัวนั้นไปครับกินปลาคอแล้วก็ค่ายเบ็ดผมเมื่อกี้ครับนี่แต่ว่าหลังๆนี่ก็น่าจะรุดยากครับ นะครับเบื้องเบ็ดนะครับ เบ็ดแบบงอครับนี่ รุดยากครับแบบนี้ สวยงามเหมือนเดิมครับ เห็นปะ แบบรุ่นนี้ก็สองตัวโล่ บ่ขาดครับ ปลดเรียบร้อย หลังนี้ว่ามันเสือครับแต่ว่าไหนเป็นปลาตายแล้วครับ ปลาคอครับตัวงามครับ เรียบร้อยแล้วครับนายถือตัวหัวคำครับพอเมื่อคืนเขากลับไปประมาณ สองตุ่มกัวนะครับสองตุ่มกัวเกือบสามตุ่มเนี่ยเข้ายามเขาก็กลับเลยนะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนใหญ่อีกนะที ขอทายด้วยครับ เนาะเรียบร้อยเก็บเพื่อเอา ครับเริ่มแจ้งแล้วครับบรรยากาศตอนเช้านะครับหลังจากที่ฝนหยุดนะ อีกากำลังจะออกจากห้างครับเนี่ย ถือว่าอากาศดีเล่นนะสำหรับเช้านี้ครับ ครับอากาศเย็นๆครึ้มๆครับ ให้นี่เอาปลาไปเลยนะครับ สวบน้ำขึ้นนี่มิจะ ข้างแข็งๆครับโป๊ะปะโป๊ะปะครับเสามาบ่ถือแล้วครับใส่แบบว่าจะหกหลังนะครับ โอ้น่าเสียดายครับให้นี่ ลูกน้อยครับ ไหนถึงแต่เมื่อค่ำยังมาครับนี่สามสี่ทุ่มครับ เช้ามากเลยแข็งกี่ดี นี่ครับเบ็ดที่เสียใบนี่นะครับนี่ คือมันขึ้นนี่มันปลาไหลมันดึงขาดเบ็ดนะครับปลาไหลหลายครับหมายนี่แต่ว่าเอาเบ็ดเอาไปอยู่ครับ เบ็ดเนี่ยเอาอยู่อยู่แต่ว่าเสือกมันขาดนะครับผมใส่ลังเก่า มันขึ้นหน่อยแต่บ่ครับ เดี๋ยวต้องไปล่องสาย พี อี ครับแต่กับผมว่าจะใส่เบอร์ใดครับ สาย พี อี แนะนำเลยนะครับ พี อี ที่ใส่กระเบ็ดขั้นนะครับ เออมีคนมายามเบ็ดผมมิลีครับ เพราะว่าเบ็ดคือขาดหลายหลายหลังเลยครับ เบ็ดขาดหลายหลังเลยห้อยดึงไหมครับ เพื่อห้อยดึงดึงเบ็ดขึ้นเทิงครับติดปลาคอหน่อยบ่เอาครับนี่ โอ้ยามเบ็ดกันครับนี่ ดึงเบ็ดขึ้นมาแบบนี้ครับเห็นบ่ ครับ ดึงเบ็ดต้องขึ้นมาครับเนี่ยท่านยุงสิครับ โอ้หมายนี่มีขโมยครับ เอาครับสรุปผลครับ เบ็ดมีคนยามยังว่าล่ะครับหลายหลังเง่าเป็นแถวหนึ่งแถวคัดหน้าหนึ่งครับ ที่ปลาคอหน่อยกับปลาไหลไปตัวหนึ่ง อ่าบ่เป็นอย่างเมื่อคืนเขามีข้อหมานอยู่แล้วก็เช้านี่ นะครับได้เห็นตัวปลาอยู่นะครับยังบ่ได้เบิ่งว่าเบิดดอกนะครับ เขาจึงเหลือไว้ให้อยู่ครับนี่ ดีเขายามรอบเดียวนะเขายามตอนสามตุ่มเขาก็กลับบ้านแล้วครับ กับบ่ได้เบิ่งโดนครับเงียบบ่หลายน้องยุเป็นไง
โอ้ ตอนเช้านี่ก็พอได้อยู่ครับพอได้อยู่
แต่ว่าเมื่อคืนนี่มันครับ
ตอนเช้าก็ปลาดุกรุดสองไม่เช้านี่กำลังเกี้ยวขึ้นมาแล้วปลาดุกรุดสองปลาดุกสอง
มันคือดุกตัวหนึ่งว่ะปลาดุกเอ้ยปลาคอใหญ่
ปลาไหลสองปลาดุกนี่ตัวงามๆครับนี่
โอ้ โอเค โอ้ ไม้เด็ดไม้เด็ด เมื่อคืนได้หลายเนาะเมื่อคืนได้ สามกิโลได้ปะ
ประมาณสามสามเกียบสี่ครับพอแบ่งให้พ่อนำ
เออ
แล้วก็เอาไปบ้านนำ
โอ้เป็นปลาดุกล้วนๆเลยรุ่นตั้งหกตัวเจ็ดตัวโลนี่ไหมครับปลาดุกงาม
แม่นครับแล้วก็มีรุ่นโทฟี่มาตัวหนึ่ง
ๆรุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่มาตัวหนึ่งช่อนใหญ่
ช่อน ช่อนไซโล
ช่อนโทฟี่
เออ
โทฟี่โทฟี่
เอาเมื่อนี้ ไปไหนไปทางไหนวันนี้ฮะ
วันนี้ก็รอดูครับมีขึ้นทางมุ่นก็อยู่แถวๆเดิมนี่แหละในจอบดูคนพร้อม
เออ เออขโมยมีไหม
แม่นจอบดูคนพร้อมวันนี้
เออเอาครับเอา
ครับครับไปครับ
ลำบ้านก่อนเดี๋ยวเบิ่งกันไว้คลิปหน้าครับพันอยู่ของอยู่จะพาไปทางไหนนะครับลำลาก่อน
ครับวันเดี๋ยวเราดูฝนกำลังตกคุณครับ
ฝนเหมือนมาเลยตกแต่เช้าเลย ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปครับ